สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาแวะ เข้ามาดูในวัด เขางูนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดราชบุรี พาลูกหลานกันมา จะผ่านไปชะอำก็เลยแวะเข้ามากราบพระก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆตามเรามาดูเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็บริเวณในวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปดูบนเขาว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็เป็น รูป พระพุทธรูปต่างๆ เดี๋ยวตามเรามาเลยนะคะ มันจะมีบันไดขึ้นไป จะมี กราบ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบพระกันเลยค่ะ โอเค ตามมาเลยนะคะ บันไดก็สูงหน่อยนะคะ ค่อยๆเดินขึ้นไป ก็จะมีพระพุทธรูป เราก็ สามารถที่จะขึ้นไปกราบ กราบเสร็จเราก็ดูบริเวณวัดก็ สวยงาม ใครที่ไม่เคยเข้ามาก็ลองเข้ามาดูนะคะ สิ่งต่างๆที่ดูมันก็เรียบร้อยดี เป็นวัดเงียบๆพอดีลูกหลานมาเที่ยวก็เลยพาเข้ามากราบวัด กราบพระ ไหว้พระขอพรพระไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยว พอผ่านจากวัดนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะไปพัก กันที่ชะอำ ไปลงทะเลกัน อันนี้ก็อยู่บนเขากัน เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นทางผ่าน ก็เข้ามาเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นถ้ำ อันนี้ก็เป็นบนภูเขาก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าที่ชะอำค่ะ สวัสดีค่ะ